บางอ่ะ
เป็นไรเนี่ย
เป็นม้า
มา
เป็นม้าอีกแล้ว
โอ้ยชัดเจน ชัดเจนเหลือเกิน ชัดเจนมากพี่จ๋า
มัน
โอ้โหเขากลายเป็นม้า
มาอีกแล้ว โอ้โห
ใครก็ได้มาเป็นตัวกูที
ต้องเงาหัวออกสิ
แล้วมันเป็นอย่างเงี้ยเมียเครียดตายเลย
เออ
เอวใช้ไม่ได้แล้ว
ใครใส่แล้วเป็นหมาทุกคนเนี่ย
จริงไม่เชื่อ
จริงอ่ะ
ไม่เชื่อลองดู
ใส่แล้วเป็นม้าเหรอเอ้า เฮ้ยจริงๆด้วย
ไปเที่ยวบ้านหน่อยอย่างนี้เมียชอบ ใครใส่แล้วเป็นม้านี่
จริงสิ
อ้าวนี่ไง
เฮ้ย
สุดยอดนี่นี่นี่พี่ช้อน
ไม่น่าเชื่อมันเป็นได้ยังไงวะ
เอาใส่แล้วเป็นม้าทุกคนจริงๆ
ใส่แล้วเป็นม้า มันต้องอย่างนั้นไม่จริงไม่จริงไม่เชื่อหรอก
ไหนไหนไหน
เฮ้ย โอ้โห โอ้โหมึง
โคตรเปรี้ยวเลยอ่ะ
ขอโทษขอโทษเก็บไว้ในครัว
โอ้โหเท้าเบลเบอร์เดียวกับจมูกพี่ชอนเลย
ไป คนละไซส์
อารยาหายแล้วใช่ไหม
มีกระดาษจะชู่ไหม
ทำไม
ช่วยเช็คขี้มูกเขาที
เดี๋ยวพี่ตามไปหาอารยาก่อนนะ
ไปเลยพี่ก็ไปง้อเลยเสด็จพี่
อารยา อารยา
งอนไปแล้วน่ะ อ่ะ แล้วเธอมานั่งรออะไรเนี่ย
รอเนอะเขาติดตังค์ เสร็จยัง เก็บไว้ให้เอง อืมไม่ต้องเก็บ
วันนี้ทำหลายอย่างนะเนี่ยเดี๋ยวนี้
ทำอะไรมั่งอ่ะ
นอกจากเล่นลิเกแล้วยังเป็นขโมยด้วย
กลัวมันลืมกลัวมันอีดงมันลืม
อาชีพเสริม
ลืมลืม
ครับ อืม
อ่ะเธอหาพันทองมาได้แล้วถ้าอย่างนั้นเดี๋ยว อ่าไอ้เปียก
เพคะ
พาดำดงเนี่ยไปรับ แก้วแหวนเงินทองนะไป แล้วก็กลับบ้านไปได้แล้ว
อ่ะแล้วเนี่ยทำไงอ่ะ
กลับสวนสัตว์ไปได้แล้วป่ะ
รถติดไม่ไป
คนก็ไปรอดูกันเต็มเลยไปกลับบ้านไปได้แล้ว
ไม่เอาส่งตัวคนนิ่งไปแล้ว
แล้ว
ตอนนี้เรามาแต่งงานกันก่อน
มาตัวเดียวก็ไม่ได้นะต้องเอาแม่หมูเด้งมาด้วย
ไม่พัน หน้าเหมือน
อะไรสัญญาอะไรเล่า
สัญญาไอ้ที่ว่าเอาพานทองมาแล้วแต่งงานไง
ใครจะไปแต่งงาน
ก็มันมีสัญญาฝ่าบาทต้องยอมมันแล้วล่ะ
งานเลือดเธอฉันเขียนมาแล้ว
ก็บอกแล้วไม่ทำไง
กรุ๊ป เอ บี negative
เอามาจากไหน อ่า มีสัญญา ในเมื่อมีสัญญาฉันยอมรับก็ได้ ยอมรับเป็นสามีเธอก็แล้วกัน แต่ว่าฉันไม่มีเวลาที่จะมาจัดงานแต่งงานกับเธอ เพราะว่าฉันต้องออกว่าขานการเมือง เข้าใจหรือเปล่า
ทำไมอ่ะ
ก็ฟังฉันก่อน ฟังฉันพูดให้จบก่อน แต่ว่าเธอไม่ต้องห่วง เธอไม่ต้องกลัว ว่าจะไม่มีผัว
ฉันจะต้อง
เข้าใจไหม
ไม่ได้หรอก
เพราะว่าในเมื่อฉันเป็นเจ้าของเธอแล้วเนี่ย นะ ฉันก็มีสิทธิ์ที่จะยกเธอให้ใครก็ได้
โอ้โหเอาแล้วเฮ้ยเฮ้ย ชาลีชาลีกันหาอยู่นี่
กันหา
แอบให้ดีนะเดี๋ยวเขายกชั้นให้เธอ
ไอ้เปียก
อืม
มานี่เร็ว
ไหมคะ
จะยกให้เนี่ยแต่งงาน
โอ้ยไม่เอาหรอก
รับไปหน่อยเถอะ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาไม่ว่าง
ทำไม ทำไมไม่ว่างล่ะ
ต้องเอาทองไปคืน
<laughs> อ๋อทองที่พ่อเขาซื้อมาให้เราอะเหรอ
ได้โอ้ยขอเขาโอ้ถ่ายถ่ายรูปถ่ายรูปพี่ชอนถ่ายรูปอ๋อขอบคุณครับ
พี่นัทนะครับ
แม่ระวังนะครับระวังจมูกแม่จะเข้าไปในรูจมูกเขากูพูดอย่างเงี้ยกลัว
ขอบคุณครับ พี่แพรวครับ
ผัว
ไอ้จมูกปะ
รับเมียไปได้หรือเปล่า
ขอบคุณครับ
มึงว่าปีหน้าพี่ชอนยังไหวอยู่ไหม
ไหว
จะลุกทีแล้วอื้อ
เข้า
ครับ
ช่วงนี้เฮ้ยแม่
อุ้ย ตกใจ
ตกใจเลยอะ
เขาต้องตกใจพี่
ไวกว่า
เด็กรับไปหรือเปล่า
ไม่เอาพี่คะ
ไม่สะดวกเหรอ
ไม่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 นู่นนู่น
อ่า สุทัศน์มานี่หน่อย
ทองปลอมพระเจ้าค่ะ
ทองปลอมมานี่เรา
เออ
จะยกเมียให้อ่ะ
หม่อมฉันมีเมียไม่ได้หรอกพระเจ้าค่ะแม่ต้องบอกให้บวชก่อนเบียดพระเจ้าค่ะ
ฮะ นี่ยังไม่ได้บวชอีกเหรอ
ยังไม่ได้บวช
โอ้โหถ้ามึงบวชตอนนี้ก็ขึ้นเป็นพระครูเลยมึงอะ
แรง
เก่ากว่าโบสถ์อีก
โอ้โหขนาดนั้นเลยเหรอ
บวชก็ดีเหมือนกันจะให้พี่ฟ้ามาถือหมอนให้
พี่ฟ้าไหน
เมียเมียครับ
คุณสารามานี่มา
มีอะไรให้สอนรามรับใช้
ไหวไหมเนี่ย
ไหวไหวไหว
นี่ถามจริงมึงอายมั้งไหมเบล
อะไรนะ
มึงแต่งเกงนี้มึงอายไหม
ไม่อายหรอกถ้าอายลูกก็ไม่ได้เรียนเซนจอน
มึงเคยเยี่ยวพ้นขาตัวเองไหม
มึงไม่เห็นไงนี่กระโถนกูเนี่ย
อ๋อพอปล่อยแล้วก็ซึมลงขาเลย
อยู่ในนี้หมดเลย
ตอนหลังไม่ต้องซื้อเรากางเกงในบางทีมันขาดมันอะไรอย่างเงี้ย
อืม
มันไม่ทน
อืม
เราไม่ต้องไปใช้แล้วกางเกงในอ่ะ
นั่นทำไง
ใช้ฝาขนมถ้วยอ่ะโปะ
เอากดไว้สักพักหนึ่งอ่ะเดี๋ยวมันจะดูด
อืม ฝาขนมถ้วยใหญ่ไป
เออแล้วจะใช้อะไร
นี่ไง
อำตลอดเลยอำจังเลยนี่กูจะอธิบายให้ฟังนะเต๋าฟังไว้นะ
เออ
อืม
เขาบอกว่าคนจะเล็กจะใหญ่อย่าหาผมทะลึ่งนะครับพ่อแม่พี่น้องวิทยาศาสตร์หมอเขาวิจัยออกมาแล้วคนจะเล็กจะใหญ่ ที่ในขอบกางเกงกู คนจะเล็กจะใหญ่มันไม่ได้อยู่ที่สรีระและร่างกายมันอยู่ที่เสียง
อ่า
เออ
มันอยู่ที่เสียง
อย่าง อย่างไอ้พวกเล็กๆเนี่ยเสียงมันจะเล็กๆเออเสียงมันจะเล็กๆแผบๆแต่พวกใหญ่ๆเนี่ยเสียงมันจะกังวาน
อ๋อ อ๋อมันใหญ่ตามเสียง
มันจะใหญ่เออเสียงกังวาน
อ๋อ ใหญ่ตามเสียง
เออประมาณนั้นอ่ะแล้วสรุปยกมันให้ใครอ่ะ
ไปอยู่ด้วยกันเลยไป
โอ้ย
อยากกระทบ
ไปทันทีสิ รออะไรเนี่ย
อันเนี้ยใหญ่ของแท้
ไปไปได้แล้วไป
ไอ้เปียกก็อยู่อ่ะ ไอ้เปียกอ่ะ
อ๋อเขายกให้มึงแล้วมึงมาบ่อยอะไรกูอ่ะ มึงก็ออกไปดิ
พ่อเบนิโก
พ่อเป็นนิโกเหรอ
ฮะ
เออเพิ่งเคยเจอลิเกพ่อเป็นนิโก
กาหน้าพวกกาหน้า
เฮ้ยพ่อเป็นกาหน้าอีก
กาหน้า
แล้วแม่ล่ะ
กาน้ำร้อน ขอบคุณมาก
อันนี้อุตส่าห์ดึงดึงเชงให้ให้นึก
นี่นี่นี่ให้ให้เขาก็ได้
ไปทันที
นี่ไงมันก็อยู่เนี่ย
เออแล้วนู่นไงอ่ะ
เรามีเมียไม่ได้หรอก อีเนี่ยไม่ได้เป็นอะไรเป็นมะเร็งกล่องเสียง เอาไงก็เอา
เหมาะเหม็ง
ให้ผม
ไปไป
ไปไปทั้งคู่เลยไป
ไป ไปสักทีมานั่งรออะไรเนี่ย
อะไร
ไป
ดึกมันดึกแล้วเนี่ยเข้าใจไหม
รู้แล้วไง
ไปไปไป
ไปแล้วไปอยู่กับกูไป
เออกลับก็ได้ เบลอยู่พี่ ไปอยู่กับพี่ รับรอง มิตรความสนุกสนาน
โอ้โหเจ้าโวย ไอ้นี่ไม่มีเสียงไปเลย
ที่หมายหุบเข้าไปแล้วมั้ง
ไปเลยไปเลย
ส่งได้โปรดพระเจ้าค่ะ